สวัสดีครับผม วันนี้พามาเบิง แม่สาวน้อยแดงๆครับผม สาวน้อยแดงๆอายุประมาณแปดเก้าเดือนครับพี่น้อง แดงดีครับแดงดีไม่มองแป้วครับผม เล็บดีเด้อครับเล็บดี วือลึงมีจักหน่อยครับผมพอเป็นหูป หนังข้อหนาดีแล้วครับพี่น้องหน้าตาดีๆครับ สูงประมาณร้อยสิบห้าร้อยสิบหกเซนเด้อครับผม ราคาหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ แดงดีครับ งัวสาวน้อยครับผม งัวสาวน้อยตาหักตาหักอยู่แล้วครับ ขวนดีด้วยครับพี่น้องขวนจับกลางหลังครับผม ขวนจับกลางหลัง รับประกันครับดูกสุดขาโทกรับประกันคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อหน้าด่างหางดอกรับประกันให้กันครับผม พี่น้องสนใจก็สอบถามครับผม ศูนย์แปดหนึ่งสามหกศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหก บ้านถ่อนใหญ่ตำบลปลาค้าวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญคือเก่าครับพี่น้อง สอบถามกันได้ครับผมหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับพี่น้องส่งฟรีได้ร้อยโลครับ เครื่องดำครับผมพี่น้องเครื่องดำหางกกหางใหญ่ๆครับ ผมก็เอามาใหม่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แล้วครับพี่น้องเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับ